มานะครับวันนี้นะครับเติมไปอีก 10,000 ครับเพื่อมอเตอร์ไซคันนี้เลยนะครับมาดูกันดีกว่าวันนี้จะได้หรือเปล่าและยิ่งไปกว่านั้นนะครับกาชาตู้นี้นะครับเป็นตู้ที่คุ้มค่ามากๆเลยนะถ้าคุณคิดจะเติมอยู่แล้วเดี๋ยวคุ้มยังไงมาดูในคลิปกันสวัสดีครับวันนี้กับผมซิก้านะครับมาสุ่มกันดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยอธิบายก่อนว่ามันคุ้มยังไงนะครับผมสำหรับกาชาตู้นี้เนาะก็ในวันที่ 20 ที่ผ่านมานะครับเซิร์ฟอัปเดต patch แล้วก็แพ็คใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมเป็นแพ็กเกจตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าแพ็กเกจตัวนี้เนี่ยอันนี้ไม่ได้มีความคุ้มค่ามากมายนักนะก็อันนี้ไม่ได้มีความคุ้มค่ามากมายนักนะก็ถือว่าถูกกว่าซื้อเองนิดหน่อยแต่ไอตัวที่คุ้มค่าจริงๆอยู่ตรงนี้ครับผม Gourmet Poring Chest นะครับตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณสุ่มนะครับของในตู้เนี่ยมันจะเป็นของที่เอาไว้อัปเกรดตัวละครคุณอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณคิดจะเติมอยู่แล้วแพ็คเนี้ยผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับคุณจะได้ของไปพัฒนาตัวละครแล้วก็ลุ้นของ rare อีกด้วยยิ่งไปกว่านั้นนะครับในตู้พิเศษนี้นะก็มีเจ้ามอเตอร์ไซคันนี้อยู่ด้วยและถ้าหากว่าคุณเปิดไปแล้วคุณเกลือไม่ได้นะครับก็ยังสามารถนะครับเอาแต้มมาแลกในตู้นี้ได้อีกนะครับจะเป็นชุดหรือว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้อะไรก็มาแลกเอาแต้มที่เหลือก็เอาไปแลกพวกใบพัฒนาตัวละครต่างๆได้ ส่วนเจ้า rune Gourmet Bundle นี้นะครับผมที่ผมบอกว่ามันไม่ได้คุ้มมากมายนะครับมันจะแค่มีใบกาชาแล้วก็ใบสุ่มการ์ดเนาะความคุ้มค่าของกาชาเนี่ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าความคุ้มค่าของใบสุ่มการ์ดเนี่ยอันนี้ดีมากๆเลยนะอันนี้ผมได้เทคนิคมาจากเพื่อนในกิลด์นะครับผมจันบัตนันเลซี่โจเนะนะครับผมคือเขาบอกมาว่าถ้าสมมติว่าเราสุ่มกาชาการ์ดนะครับแบบพรีเมียมนะสุ่มเนี่ยมันจะได้การ์ดมาใช่ไหมครับบางใบเราก็ใช้บางใบเราก็ไม่ใช้เอาใบที่ไม่ใช้อ่ะขายเป็นเซนีครับแล้วเอาเซนีนั้นไปซื้ออิลูโอริใน shop นะมาตีบวกตัวละครเหมือนเราได้การ์ดฟรีๆเลยนะในกรณีที่คุณอยากจะตีบวกตัวละครอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นหนึ่งเทคนิคนะครับว่าไอ้แพ็กเกจการ์ดเนี่ยจริงๆแล้วคุ้มค่ามากเลยนะในกรณีที่คุณคิดจะเติมอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้จะมีทั้งกาชาชุดกาชารถมอเตอร์ไซค์แล้วก็กาชาการ์ดนะครับอยู่ในคลิปเดียวเลยมาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเริ่มที่กาชามอเตอร์ไซค์ก่อนแล้วกันนะเพราะว่ากาชามอเตอร์ไซค์เนี่ยมันโอกาสได้ใบสุ่มการ์ดสุ่มกาชาด้วยแพ็คที่คุ้มที่สุดเลยนะครับก็คือตัวนี้เลยครับผม100 เหรียญแล้วก็เหรียญพิเศษอีก15 เหรียญนะครับในราคา 2,400 แมวนะมี2แพ็คนะจัดไปครับผม 4,900 แมว อุ้มนะครับผมแพ็คอื่นเนี่ยถามว่าคุ้มค่าไหมก็พอได้แต่ว่าแพ็คเนี้ยคุ้มที่สุดนะครับพอจัดมาแล้วนะครับ กดเปิดเลยครับผมเปิดไปเลย2แพ็คนะฮะแล้วก็จะมีเหรียญโปริงเนี่ยมา200 เหรียญเหรียญพิเศษอีก30 เหรียญมากาชาตู้แรกครับผม โอเบ้โปริงเชสนะครับมี200 เหรียญครับจู้โอ้โหดอกแรกก็ได้หมวกเลยนะฮะ ถือว่าดวงดีไหมก็ไม่เท่าไหร่นะมันก็ออกค่อนข้างง่ายอยู่นะแล้วก็ของอื่นเห็นไหมครับว่าของทั้งหมดเนี่ยมันเอาไปใช้พัฒนาตัวละครได้ทั้งหมดเลยนะครับผมไปกันต่อครับชุบ ได้ Customize Gallery อันนี้ก็เป็นกรอบตัวละครนะครับผมกรอบถ่ายรูปตัวละครสวยๆเนาะ อันนี้ก็เป็นของพัฒนาตัวละครนะรอบนี้จริงๆแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมไม่เป็นไรมีอีกหลายครั้งไปครับ โอ้โหรอบนี้เรียกได้ว่าไม่ค่อยได้ไม่ได้กาชาของเลยนะแต่ว่าได้พวกของพัฒนาตัวละครอยู่นะเอาอีกสัก2ที รอบนี้ก็ไม่ได้อะไรเลยนะนอกจากตั๋วสัตว์เลี้ยงทองนะครับผม ไม่เป็นไรครับแต่ว่าที่เหลือพัฒนาตัวละครได้ไปกันต่อครับอีกหนึ่งทีเฮ้ยซุป โอ้โหไม่ได้อีกแล้วนะฮะรอบนี้เกลืออีกแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาตู้พิเศษบ้างดีกว่าตู้พิเศษจะมีมอเตอร์ไซค์อยู่ด้วยนะครับผมปึ๊บ โอ้โห หินบวก เฮ้ยซุปโอ้โหตั๋วสุ่มสัตว์เลี้ยง ปึ๊บ หินบวก มอเตอร์ไซค์โอ้โหตั๋วสุ่มสัตว์เลี้ยง ปึ๊บโอ้โหหินบวกนะฮะ เดี๋ยวให้น้องบาโฟกดบ้างนะครับผมพร้อมไหมลูกบาโฟมือขวาหนึ่งที โอ้โหตั๋วสุ่มสัตว์เลี้ยง ให้มือซ้ายอีกหนึ่งทีถ้าเปิดได้มอเตอร์ไซค์นี่เอาไปเลยนะอาหารเปียก2ถุงพร้อมไหมลูก โอ้โหได้เฟืองทอง ก็จะโอ้โหหินบวกไปลูกไป ปึ๊บโอ้โหหินบวกอีกแล้ว ปึ๊บโอ้โหตั๋วสุ่มกาชานะฮะครับผม โอ้โหรอบนี้ได้กรอบอีกแล้วเหรอฮะไม่หมดครับไปกันต่อครับผม เฟืองอีกแล้วเหรอฮะไปกันต่อครับผม ได้ตัวหนังสือคำพูดแล้วนะฮะ ไปครับ โอ้โหแฟร์ออก2อันแรกไปแล้วมันที่เหลือมันไม่ออกเลยเว้ยเฮ้ย ขอชุดหน่อยได้ไหมขอชุดทำไมมันเกลืออย่างนี้ ปึ๊บโอ้โหไม่ออก <laughs> ปึ๊บโอ้ได้แต่ขนนก เฮ้ยเดี๋ยวค่อยแลกเดี๋ยวค่อยแลกโอ้ได้แต่ขนนกให้แฟนกดบ้างอึ๊บโอ้โหได้หมวกแล้ว1ใบนะโอ้โหกดปุ๊บหมวกออกปั๊บเลยทีเดียว ใช้ได้นะเนี่ยขอชุดแดงชุดแดง ไว้เจ้ากดทีเผลอ เผลอก็ไม่ให้เผลออีกที เผลอทีนี้มันก็ไม่ให้ว่ะ ตู้พิเศษบ้าง ตั๋วกาชาก็ไม่แย่เปิดอีกทีเปลือง เปิดอีกที ตั๋วกาชา เฮ้ยมอเตอร์ไซค์ โอ้โหหินบวกเฮ้ย โอ้โหตั๋วสุ่มการ์ด มอเตอร์ไซค์ไปไหน มอเตอร์ไซค์ เฮ้ยเจอโอ้โหหมวกใบเดิม เฮ้ยชึบตั๋วสุ่มกาชา มอเตอร์ไซค์อยู่ไหนลูก มอเตอร์ไซค์ หินบวกโอ้โหนี่อัปเกรดตัวละครได้แบบยับยับ เฮ้ยเจอตั๋วเปิดสัตว์เลี้ยง มอเตอร์ไซค์ ตั๋วเปิดสัตว์เลี้ยงแล้ว เฮ้ยโอ้ยได้ตั๋วอัพเหรียญอัพตัวละครอันนี้ดีอันนี้ดี เฮ้ยเจอโอ้เหรียญอัพตัวละครนะฮะ เฮ้ยชุดโอ้โหชุดแดง อันนี้ถือว่าไม่แย่ไม่แย่อยู่ใน rate ที่กลางๆใช้ได้ใช้ได้ เหลืออีก5เหรียญฮะ มอเตอร์ไซค์จะมาไม่มา เฮ้ยเจ้าโอ้โหตั๋วเปิดการ์ดอันนี้ <laughs> เฮ้ยไม่ได้กดดันเลยนะเหลือ3เหรียญเฮ้ยเจ้าโอ้เหรียญอัพตัวละคร2เหรียญ เฮ้ยซื้อโอ้เหรียญอัพตัวละครทีสุดท้ายกดด้วยกันมากดด้วยกันทีสุดท้ายมา โอ้หินบวก เหรียญพิเศษสรุปว่าเกลือนะฮะแต่ก็ไม่แย่นะได้ชุดแดงมาก็โอเคนะได้ชุดแดงมานี่ก็ดีแล้วก็ไม่ได้มอเตอร์ไซค์นะออกยากกว่าที่คิดเหมือนกันฮะแต่ออกยากกว่าที่คิดเหมือนกันฮะแต่นะมันก็ออกค่อนข้างง่ายอยู่นะไม่เป็นไรนะครับผมยังมีไอ้นี่ให้ลุ้นอีก5ทีฮะโอ้โหเฟือง โอ้โหประโยคคำพูดนะฮะ ทีหนึ่ง โอ้โหเรียกเหรียญอัพตัวละครมานิดหน่อย3ทีครับผมเอ้ยอ้าวหมวกซ้ำนี่หว่าอุตส่าห์ดีใจได้ซ้ำโถ่เอ้ย โอ้โหเกลือดอกสุดท้าย เฮ้ย โอ้โห ได้แว่นนะฮะได้แว่น ได้คืบ อย่าเอาศอก แต่ว่าไอตัวตู้นี้ก็สามารถที่จะเปิดฟรีได้นะครับวันละ10ครั้งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะวันละ10เหรียญเนาะ แต่ว่าพวกสิ่งที่เราได้จากตู้นี้ทั้งหมดเราสามารถเอาไปพัฒนาตัวละครเราต่อได้นะครับไม่เป็นไรนะฮะถือว่าตู้เมื่อกี้เกลือไปนะครับผมตู้ต่อมาของเรานะครับผม มาดวงมันต้องมาอยู่ตู้นี้แล้วล่ะมาผมกดก่อนเลยนะครับผมไป ดอกแรกเกลือครับผม เฮ้ยเจ้า ได้ชิ้นส่วน อย่าได้ปีกฮะ หนูเอาหนูมาทำไมฮะ ปีกดิโอ้โหมาแล้วชิ้นส่วนมาล่ออีกแล้ว โอ้อันนี้เกลือเลย เฮ้ย อีก2ทีมา1 2เกลือ สุดท้าย โอ้โห มีแอนิเมชันเอ้ยเราก็นึกว่าสัตว์แดงก็สัตว์ทอง อ่ะตู้นี้ก็จบไปด้วยความเกลือนะฮะบางทีมันอาจจะไปดวงดีที่ตู้กาชานะครับผมนะฮะไม่เป็นไรนะฮะมา ต่อมานะครับผมสิ่งที่เป็นผลพลอยได้ต่อมาเลยก็คือกาชาชุดครับผมกาชาชุดเนี่ยสิ่งที่ผมอยากได้เลยนะครับความสามารถตู้นี้ที่ดีเลยนะชุดนี้นะครับจะไม่แรงเท่าชุดก่อนแต่ว่าเพิ่มความถึกมาให้มากกว่าเพราะฉะนั้นชุดนี้นะครับความสามารถโดยรวมดีกว่านะครับส่วนปากนี่ก็คือเพิ่ม stat ได้ค่อนข้างดีเลยส่วนหลังก็เช่นกันนะครับจากเดิมที่ตู้ที่แล้วนะครับเพิ่มเป็นเพิ่มพลังต่อกึ่งมนุษย์เนาะตู้นี้คือเพิ่มทุกอย่างเลยนะครับซุก monster เลย มากดได้50 roll นะครับผมเปิดด้วยเล่นๆก่อน1ทีฮะ ซึบดอกแรกเกลือฮะมันจะมีเศษอยู่2เศษนะเดี๋ยวผมกดเศษเอง สีอะไร โอ้สีน้ำเงินมาแต่ไกลเลยจ้ะ1 2ขอชุดให้ผมเห็นหน่อย ปิ้งสีทองทองทองโอ้โหม่วงถ้าม่วงคือซ้ำหมด เพราะว่าคราวที่แล้วของม่วงมันไม่เปลี่ยน เดี๋ยวจะกดตอนเขาบินกระโดดพุ่งขึ้นไปนะฮะเป็นการพุ่งขึ้นสู่สวรรค์เอาชุดลงมา พอพุ่งปุ๊บกดปั๊บเลยนะฮะเดี๋ยวค่อยดู ฮึบ พุ่ง สีทองทอง ม่วง ซ้ำหมดเลย <laughs> ถ้าทองคือได้ ปุ๊บม่วง โอ้ถ้าม่วงคือซ้ำหมดอ่ะมันช้ำใจตรงนี้แหละไม่มีอันใหม่ให้ลุ้นเลยปุ๊บม่วงอีกแล้ว เฮ้ย เกินไป มาต้องทองแล้วจังหวะเนี้ย โอ้ม่วง ไม่ได้อะไรเลย มา กาชาสุดท้ายนะครับแต่อย่างที่บอกนะของเอาไปอัปเกรดตัวละครได้แต่มีตู้กาชาเมื่อกี้ที่เกลือจับใจเลยนะอ่ะไปดอกแรกนะครับผม โอ้โหน้ำเงิน ขอสี ม่วงก็ได้อะโอ้โหฟ้า เกลือเกินโอ้ได้สตูปมาเอาหน้าผมจะไม่เปิดกาชาตอนดึกแล้ว โอ้โหมารีน่า เกลือจัด เกลือจัด เกลือ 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 เกลือทุกตู้อะไรกันเนี่ย สิ่งที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นเหรียญเปิดการ์ด200เหรียญเหรียญเปิดการ์ดม่วงอีก150เหรียญนะครับแล้วก็ อิลูโอรินะครับอิลูโอรินี่โอ้ได้มาเรียกได้ว่าตีบวกได้ประมาณที2ทีนะครับ คือจัดว่าเกลือนะครับจัดว่าเกลือรอบนี้แต่ว่าไปกันต่อครับไม่เป็นไรนะครับผมมาสุ่มการ์ดกันสักหน่อย โยโย่อันนี้แย่ โคโค่อันนี้พอได้โอ้โหเพอร์ชสปอร์อันนี้แย่เลยปึ๊บโลด้าฟ็อกอันนี้ก็แย่เหมือนกันปึ๊บโกเลมเฮ้ยอันนี้โอเคอยู่ นะปึ๊บโอเบอุนโออันนี้แย่แย่เลย ปึ๊บโอ้โหได้ไวนโกสนะครับผมอันนี้ถือว่าดีนะฝากสมุดได้
Wow.
P damage reduction อันนี้ถือว่าดี โอเคนะครับผมเราก็ยังมีอะไรให้สุ่มอยู่อีกนิดหน่อยนะครับก็คือเจ้าเฟืองตัวนี้นะครับผมอ่ะเฟืองอันนี้โอ้ได้เฟืองฟ้า3อันเลย ฟ้าฟ้าฟ้าม่วงม่วงม่วงโอ้โหไม่ได้เลยนะเราได้หินตีบวกมานี่นะครับ50ถุงครับคือ ตีบวกเติบโตแน่นอนนะฮะเดี๋ยวไปตีบวกกันสักหน่อยไปโอ้ จะว่าเกลือก็ไม่เชิงนะเนี่ยเมื่อกี้ที่ซื้อแพ็กมาผมได้เฟืองทองแบบ2 option มาโอ้แล้วเป็นเฟืองเบาด้วย โอ้เรียกได้ว่าตัวท็อปเลยอันนี้ Meteor Boost ด้วยฟังก์ชันตรง โอ้โหอันนี้คือ option นี้คือโคตรดีครับใส่เลยครับโอ้โหพลังเพิ่มสูงมากนะครับแล้วอย่างนี้ผมก็จะสามารถที่จะถอดเฟืองเบาออกได้เพราะว่าเป็นเฟืองทองเบาแล้วเดี๋ยวเอาเป็นประดับก่อนก็ได้นะประดับบวก8นะครับผมไปเป้ง แตกก่อนเลยใจร้ายเกินไป ไม่ติดอีก ไปกดที่เผลอเหมือนกำลังชวนคุย บวกลบเลยทีเดียวคราวนี้ติดลบเลยคราวนี้ ต้องกู้กลับขึ้นมา ยังไงให้มันต่ำกว่าเดิมเนี่ยฮะ กลับมาแล้ว ไม่ไหวไปตีเกาะบ้างดีกว่าเว้ยเป้ง ไม่ติดอีกทีนึง เป้ง ไม่ติดอีกโอ้โห เป้ง ไม่ติดอีกแล้วครับผมรองเท้าบ้างเอ้าเป้ง-1เลยโอ้โหใจร้ายอ่ะ เฮ้ยเป้ง ไม่ติดนะฮะเป้ง ติดโอ้โห สุดยอดจริงๆ ได้อาวุธบวก 11 นะฮะ ขอบคุณมากครับผม สิ่งที่ผมตั้งเป้าไว้วันนี้คือขยับทั้งตัวขึ้นเป็นบวก 9 ให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรายังมีเป้าหมายที่เราต้องไปกันต่ออีกฮะ เป้งๆไม่ติดครับ เติบโตหรือเปล่าไม่ติดนะครับผม ปึ๊บเป้งๆไม่ติดครับผม โอ้โห เป้งๆไม่ติด เอาเป็นว่าวันนี้ก็ 10,000 ทั้งหมดที่เราเสียไปในวันนี้นะครับผมสิ่งที่ได้กลับมาก็คือเกลือล้วนๆฮะ แฟชั่นไม่ได้สีทองสักชิ้นนะครับผมการ์ดก็ไม่ได้ rare สักใบกาชาโปริง ก็ได้ rare บ้างแต่ไม่ได้ rare ที่สุดนะฮะที่เราตั้งเป้าไว้นะครับผม ตีบวกก็ทั้งตัว ไม่ติดสักชิ้นแต่ได้อาวุธบวก 11 มา 1 ทีนะครับผม ส่วนการ์ดนะครับได้มาเยอะพอสมควรแต่อย่างที่บอกคือไม่มีใบไหน rare แบบ ชนิดที่ว่าล้ำค่าเลยนะครับ ผลประกอบการวันนี้จัดว่าเกลือนะครับผมแต่แลกมากับการพัฒนาตัวละครที่เรียกได้ว่าสูงเลยทีเดียวนะครับก็สำหรับวันนี้ก็สรุปผลให้กันประมาณนี้แล้วกันลองเอาแนวคิดในการสุ่มนี้ไปใช้ดูแล้วกันนะครับขอให้ไม่เกลือเหมือนผมแล้วกันนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับถ้าเห็นใจกันก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเกลือให้ดูในโอกาสหน้านะครับผมถ้าเบิกขอวีซ่าเติมเงินผ่านนะครับ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคน